สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาเล่าสวีเดนที่หลายคนยังไม่ทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะ การสร้างครอบครัวหรือการเป็นคู่ครองในประเทศสวีเดน โดยเป็นที่ยอมรับตามกฎหมายสามารถทำได้เป็นสามรูปแบบคือ การสมรส Äktenskap การอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา ซัมบุ และการจดทะเบียนคู่ครอง Registrerat Partnerskap การสมรส การสมรสในสวีเดนจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต่อเมื่อได้มีการเข้าพิธีสมรสตามพิธีศาสนา หรือตามพิธีราษฎร์ การสมรสเป็นได้ทั้งระหว่างชายกับหญิง ชายกับชาย และหญิงกับหญิง การสมรสระหว่างคู่สมรสที่มีเพศเดียวกัน เป็นที่ยอมรับตามกฎหมายตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันเก้า เป็นต้นมา ซึ่งก่อนหน้าจะทำได้ เพียงการจดทะเบียนคู่ครองเท่านั้น เงื่อนไขการสมรส ก่อนการสมรสจะมีการตรวจสอบว่า คู่สมรสมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้หรือไม่ กฎหมายสวีเดนกำหนดเงื่อนไขในการสมรสไว้สามประการคือ หนึ่ง ต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ คู่สมรสต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ผู้ที่อายุยังไม่ครบ สิบแปด ปี และต้องการสมรส จะต้องได้รับอนุญาตจากสภามณฑล ประจำมณฑลที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ ก่อนที่สภามณฑลจะตัดสินใจ ทางผู้ปกครองเด็กและคณะกรรมการสังคม ประจำเขตเทศบาลที่วัยรุ่นผู้นั้นมีภูมิลำเนาอยู่จะมีโอกาสแสดงความคิดเห็นของตน ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถอุทธรณ์มติของสภามณฑลนี้ได้ โดยการกรอกคำร้องที่มีอยู่ที่สภามณฑลดังกล่าว สอง ไม่เคยสมรสกับผู้ใดมาก่อน คู่สมรสจะต้องไม่เคยสมรสมาก่อน ผู้ที่สมรสแล้วและยังไม่ได้หย่านั้น ไม่สามารถทำการสมรสใหม่ได้ สาม ไม่เป็นญาติที่ใกล้ชิด คู่สมรสจะต้องไม่เป็นญาติที่ใกล้ชิด ญาติใกล้ชิดในที่นี้หมายถึง บิดามารดา พี่น้องร่วมสายโลหิต และพี่น้องต่างมารดา หรือต่างบิดา แต่กรณีหลังนี้สามารถสมรสกันได้ถ้าได้รับอนุญาตจากรัฐบาล เอกสารยืนยันเงื่อนไขการสมรส เพื่อยืนยันว่าคู่สมรสทั้งสองมีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการสมรส คู่สมรสแต่ละฝ่ายจะต้องนำเอกสารยืนยันเงื่อนไขการสมรสมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เอกสารนี้ขอได้จากสำนักงานภาษีของกรมสรรพากร ในเขตที่ผู้ที่จะสมรสลงทะเบียนราษฎร์อยู่ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนราษฎร์อยู่ในสวีเดน ก็ให้ขอจากประเทศที่ตนลงทะเบียนราษฎร์อยู่ สำหรับคนไทยจะต้องขอใบรับรองโสดจากอำเภอที่ตนมีทะเบียนบ้านอยู่มาแสดงแทน ตามธรรมเนียมดั้งเดิมของสวีเดน จะมีการประกาศในโบสถ์เกี่ยวกับเรื่องการสมรส เพื่อให้ผู้คนได้รับทราบ และทำการโต้แย้งถ้ามีเหตุผล ซึ่งวิธีการแบบนี้กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำ พิธีสมรส การสมรสในประเทศสวีเดนทำได้โดยทำการสมรสตามแบบพิธีศาสนา และทำการสมรสแบบราช โดยจะไม่มีศาสนามาเกี่ยวข้อง ซึ่งการสมรสทั้งสองแบบนี้สามารถทำได้ทั้งในและนอกประเทศสวีเดน การสมรสตามแบบพิธีศาสนา การสมรสแบบนี้คู่สมรสผู้ใดผู้หนึ่งจะต้องเป็นสมาชิกโบสถ์สวีเดน โดยคู่สมรสจะติดต่อกับบาทหลวงในเขตโบสถ์ที่ตนสังกัดอยู่ และตกลงเรื่องพิธีการต่างๆ ผู้ทำพิธีได้แก่บาทหลวงในศาสนาคริสต์ และต้องมีพยานอย่างน้อยสองคน สำหรับสถานที่ที่จะใช้ทำพิธีนั้น คู่สมรสและบาทหลวงจะตกลงกันเอง สถานที่ที่ทำพิธีนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโบสถ์เสมอไป เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้ว บาทหลวงผู้ทำพิธีจะมอบหลักฐานการสมรสหนึ่งฉบับให้กับคู่สมรส หลังจากนั้นบาทหลวงผู้ทำพิธีจะแจ้งให้เขตโบสถ์ที่สังกัดอยู่ รวมทั้งสำนักงานภาษีประจำเขตได้รับทราบว่า คู่สมรสได้ทำการสมรสกันเรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันเก้า เป็นต้นมา การทำพิธีสมรสในโบสถ์สามารถทำได้โดยไม่มีการจำกัดเพศ หลักฐานการสมรสนี้ไม่เป็นเอกสารที่ใช้อ้างอิงตามกฎหมาย เป็นแต่เพียงเอกสารที่มอบให้ไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้น ความสมบูรณ์ของการสมรสอยู่ที่การแจ้งข้อมูลให้สำนักงานภาษีได้รับทราบ ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นสามารถทำพิธีสมรสตามศาสนาของตนได้ ถ้าผู้ทำพิธีตามศาสนาของตนนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ทำพิธีสมรสจากสำนักงานบริการระบบบริหาร การสมรสแบบราช ผู้ทำพิธีสมรสได้แก่ผู้พิพากษาศาลชั้นต้น หรือผู้ที่สภามณฑลได้แต่งตั้งเป็นพิเศษให้เป็นผู้ทำพิธีสมรสแบบราช จะมีผู้ได้รับการแต่งตั้งอยู่ในทุกๆเขตเทศบาล คู่สมรสจะต้องติดต่อไปยังศาลชั้นต้น พร้อมกับนำเอกสารยืนยันเงื่อนไขการสมรสของตนไปแสดง โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันเก้า เป็นต้นมา จะมีการทำพิธีในศาลชั้นต้นตามที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้ แต่โดยทั่วไปแล้วจะใช้สถานที่ที่เทศบาลจัดขึ้นไว้ หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่คู่สมรสและเจ้าหน้าที่ผู้ทำพิธีได้ตกลงกันเอาไว้ และจะต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนอยู่ร่วมในพิธีด้วย โดยคู่สมรสจัดหามาเอง หรือผู้ทำพิธีเป็นผู้จัดหามาให้ พิธีสมรสนี้เป็นไปตามระเบียบการที่มีกำหนดเอาไว้ หลังจากที่ได้เข้าพิธีสมรสแล้ว คู่สมรสจะได้รับหลักฐานการสมรสหรือเอกสารคัดข้อความจากบันทึกการสมรส และเจ้าหน้าที่ผู้ทำพิธีจะเป็นผู้แจ้งให้สำนักงานภาษีให้ทราบถึงการสมรสที่มีขึ้นนี้ สถานเอกอัครราชทูตสวีเดนในบางประเทศสามารถจัดพิธีสมรสแบบราชนี้ได้ ในประเทศที่สถานเอกอัครราชทูตนั้นๆตั้งอยู่ และก็เป็นที่ยอมรับตามกฎหมายสวีเดน